อุ้ย
ซอนคัก
ผูด
หมูนี่
มาจิ้มกันต่อบัดนี้ ทางนี้เรื่องเห็น
ออกหลายคัก ดอกนี้
นะ สวยขนาด โอ้
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกระเทินครับ พากันเราหาเห็ดอีกแล้วผม สาวติ๊กเดินเร็วขนาด ถ้าบ่าวเคนเลย เดินออกหน้าไปก่อนแหละ พากันมาเลาะหาเห็ดในสวนปาล์มคือเก่า มื้อนี้ สิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง มันรุ่นนำกัน เดี๋ยวสิเดินหาไปเรื่อยๆครับ ผมตามหาตามไปใกล้ๆสติ๊กกัน
ไปเบิ่งโพนบ่อนเขาเคยเอา
สติ๊กก็ไปเบิ่งโพดที่เคยเอา สติ๊กเลยย่างปุ๊บปุ๊บไป ก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ทันสติ๊กแล้ว ไปดิ แต่แม่น้องเจ้านายเจอแล้วพี่น้อง เป็นบอกสติ๊กสติ๊กมาทางพี่ก่อน จักหน่อยจักหลายซ้ำใด
อ๋อ
พอเถอะ
ป๊าด
เอารถเอารถขวางไว้เลยเนาะ ฟาดเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้ขี่รถหา บ่สู้ย่าง หาเนาะย่างหาบ่เจอขี่รถหาเฝ้าเลย เอารถ เอารถอ้อมไปสองคันเลย
เออแหละล้อไปหมดแล้วอันนี้ค่ะ
พื้นที่มัน พื้นที่มันกว้างพี่น้อง
ล้อไปบน
แม่น้องเจ้านายเลยใช้รถขี่รถหา
ป๊าดพี่น้อง เอาซ่อนน้ำบอกว่า
อ่าที่โต
ได้ล้อมไปหมดแล้วยังไง
หมูเดียวแน่นๆเลย
จุ่มนึงจุ่มบานทั้งจุ่มทั้งบาน ลืมลกหญ้าฐานเนาะ
ว้าเถอะ
แม่
ฟู
แม่นมันเลย
งามขนาดเลย เดี๋ยวพากันลกหญ้าถอนหญ้าก่อน
หลายดอก
ค่อยมาจิ้มพี่น้องป๊าดอกตุมๆก็มี ดอกพอดีสวย พากันเปิดแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ซอนคัก
ผูด
หมูนี่
มาจิ้มกันต่อบัดนี้
นี่
มาพี่เด้อบอกกิน
บานเป็นดอกไม้เลย
ไปพี่ อืมแต่ดอกงามๆ โอ้ เสียมแทงก่อนละ ดอกเริ่มบานแล้วเราสิบเอาขาลึกเด้อจ้า เอาแบบนี้เลย
ตัดมาเลย
ตัดเอาเลย ไฟออนโซนอย่าลืม กดแชร์เด้อพี่น้อง อ้างอ้าง กดแชร์อ้าง
มีทั้งตูมทั้งบานเนาะหมูนี่
อุ้ยเหมือนกัน อ้วนขนาด ยื้อมือมาเก็บสร้อยแน่ ได้ออนซอนนำยื้อเด้มือมา นะ ดอกงามงาม
งามดีๆ
ดีหวานเลย น้องนายอยากมานำเด้นี่ โอ้ยน้องนายย่างบ่ฮ้อนดอกบอกเพิ่น นายไปด้วยเพิ่นหาเจิบโกนเพิ่น <laughs> หลานน้อยอยากมานำเมื่อกี้นี่
ย่างไกลบอกเพิ่นเดินไกลเด้อ
ไกลอีหลีแล้ว
แน่นเลยหมูนี่
ขาลงดินก็บ่ได้ใหญ่เด้อพี่น้อง น้อย
เจอแบบนี้เนาะ เก็บมันมือเลย
ตะกร้าจะพอใส่ไหม นะพี่
ทางใดก่อน
ทางนี้แล้วไปพี่
ชึบ
เอาห้องไปเราไล่หลาย คู่เกือบคู่กองทานเลยเลย
ออกหลายครับ รอบนี้ตัวไก่ลอยกระทงแห้งที่ออก
ให้ว่าลุงยาเลาะอยู่บ่เห็น
อ่าตาเราบ่ดีละ
<laughs>
เต็มละ
เต็มตะกร้าแล้ว
เราบ่เห็นเฮ็ด
เนาะ ดอกตูม
ตูมพอดีแบบซุบลุบเนาะ
กอดขาเฮ็ดขนาดขี้ดิน
ดินโพนเนาะ ดินโพนแล้วเหนียวแท้
เสียงรถ
<laughs> เสียงรถคนเลาะ
เลาะเห็ด โอ้ทางหลังมีอีก
สมไผ่ให้ดีออกแล้วบ่
แม่ที่มา
อ๋อ
มาสร้างอยู่ในตะกร้านี่
อืม
มันออกแบบกระยอดกระแยดเหมือนมันสิออกลอยกระทงในอีกคิดว่า
แม่น ให้มันออกนี่ ที่ทำกระทงนี่ดอกเห็ดนี่ ถ้ามาเก็บเอากระทงเบาเคนเด้อ เก็บไปเก่ง
ถิ่มลงน้ำปุ๊บมัวญาติกันบุมบ่ำบุมบ่ำคน
เทียนยังบ่ทันดับอันนั้นยังบ่ทันดับไปแล้ว
ดอกเห็ดป๊าดเต็มกระทงนี่เนาะ
โอ้ย นี่น้อยนี่ น้อยเกิน
อืม ที่มาข้างๆก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเล็มใหม่นี่ดิ
เขียนจะเหยียบเด้อ
ดอกน้อยๆแบบนี้ ป๊าดโถจุ่มหนึ่ง เป็นสิบนี่หนึ่ง นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาจิ้มอีก พรุ่งนี้เช้าไงก็ต้องเย็นๆมาดูอีกทีนึงเนาะ
มืออื่น
ยังน้อยอยู่
มันน้อยแบบนี้ต้องมืออื่น
อืมมื้อเช้า
มื้ออื่นบ่เหลือ
พรุ่งนี้เช้า
เขามาไต่แต่กลางคืนพี่เลยเนาะ
อืมเขามาแต่กลางคืนกลางเว้นเขาก็ไม่ได้มาหาเนี่ยเขามาหากลางคืน
เขาไต่กลางคืน กลางคืนมันเห็นชัด
อืมเขาไม่นอนนะ
กลางคืนเขาก็ไม่หลับไม่นอน
เขาเลยนอนกลางคืนหากลางเว้นเปลี่ยนกันก็เจ้าเห็นเขามากลางเว้นเจ้าก็เลยมากลางคืน
ผีเห็ด ผีเห็ด ผีเห็ดเข้าสิง
แต่กลางคืนข้อดีมันเห็นง่าย
เห็นนะ
ต่อไฟ
อันนี้ค่อยเห็นตั้งแต่อยู่ไกลๆ
โอ้เห็นอีดีเลยแบบนี้
ค่อยแว่อยู่
ขาวเต็มโพนเนาะ
แม่ไปเบิ่งโพนนั่นนะ มาพี่เหรอ
นี่พี่น้องจ๋าพอป่นหาดอก
งามนะ บานกำลังงามเลย
อืมบานเข่ง
ทางคุณเอาบ่ได้เลยเน่าหมดเลย
อืมหนาหาประจำยังเน่าเลยพี่น้อง
บ่มีคนหาแล้วก็เจ้าเคียวทาง ก็เจ้าว่างก็เจ้าเคียวทางค่ะ
อืม
บ่มีคนเข้าแบบนี้ว่าเคียวทางเลยเด้
อืม
บัดนี้คนเที่ยวทางก็บ่เห็น
บ่เห็นเน่าเบิด
เรียบร้อย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้
เห็นตะกร้าเลยเด้อ
ได้ตะกร้าดอกไม้อีกแล้ว
มาไปจากมันมือดีมือเข้ามาเด้อ
มือเก่งแบบ
ดีมือมาซอยเก็บเด้อ นะ สวยขนาด โอ้
ฟ้าจุ่มมา แน่นคักแท้
ทืนเอาทืนเอาโลด พอไปหาทางใหม่พี่น้อง
งัด งัดอย่างเดียว
ใส่ใส่แบบนี้
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดียว หลายคักหมู่เดียว
แบบนี้ต้องเอาตะกร้าผ้ามาใส่เนาะ ชุบ
เห็ดทางนี้ต้องถือตะกร้าผ้ามานำนะ ยังบ่หมด จุ่มนึงสติ๊ก
เสียงเหยียบมันดู
จุ่มน้อย
มามา
จุ่ม
อืม
เห็ดออกหลายเรื่องขนาด หมู่เดียวได้นี่
บานตูมสุบลุก
หลายตูมตุกลุก มันเกิดก็มี
เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บ วันนี้เดี๋ยวพาน้องอันดา ฉีดวัคซีน ช่วงเช้า
ไปถึงเที่ยงแล้วนะ
ถึงสิบโมง
สิบโมง
สิบโมงเนอะ
เก้าโมงสิบโมง
แปดโมงถึงสิบโมง
หมูนี่ก็ยังน้อยๆอยู่ นี่พี่น้อง ทั้งหัวไม่ขีดเลย
นี่
แต่ดอกใหญ่ๆเขาก็ได้หนึ่งตะกร้าเต็มๆ ปาดอ่อนสอนบ่คิดนำ
อ่อนซอน แต่แม่ แม่น้องจะนายว่ายังอีกหมู่นึงเดี๋ยวมาลุ้นกันในคลิปหน้าแต่หมู่นั่นชิหน่อยชิหลายสำนี้
นี่ดิ
อยู่บ่หรือว่าดอกสำใดเดี๋ยวไปลุ้นกันจะปู้ย่างไปอีกไกลๆจ้ะ
อีกหมู่หนึ่งย่างไปอีกครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ
ยอด
พบพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า